ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดนอนอยู่ ฝันว่างูรัด หรืองูเลื้อยมาพันร่างกายของเรา เพิ่นว่าถ้าเป็นคนโสดสิได้พบเนื้อคู่กะทันหัน ให้สังเกตความฝันว่าถ้างูกัดส่วนสูงของร่างกายเรา เช่น รัดคอ รัดบั้นเอว จะได้เนื้อคู่ฐานะดีหรือมีศักดิ์ ถ้ารัดต่ำลงมาถึงขา เพิ่นว่าสิได้เนื้อคู่ต่ำศักดิ์กว่า ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ในฝันนั้น ถ้าได้ใช้มือจับลูบตัวงูแล้ว สิได้ลาภเป็นบุตร หรือสิมีลาภลอย เลขนำโชค ห้าหก ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ หกเก้า